Souri ค่ะ
ครับวันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งที่ภาคภูมิใจมากๆเลยนะครับ จริงๆต้องบอกว่าโปรเจกต์เนี้ยผมใช้เวลาประมาณแบบเจ็ดเดือนเลยกว่าที่จะออกมาเป็นรูปเป็นร่างแบบนี้ครับ ก็ยินดีแล้วก็ดีใจมากๆที่ทุกคนมาร่วมแสดงความยินดีกับผมเยอะขนาดนี้ในวันนี้ครับ
เห็นว่าเห็นว่า
ทำไมเรามุ่งมั่นกับธุรกิจร้านอาหารขนาดนี้พี่วิน
เพราะเราเป็นคนชอบกินนะฮะแน่นอนคือเรามี
อ่า
passion กับการที่เราแบบชอบกินชอบไปสรรหาของกินใหม่ๆอร่อยๆเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยครับจนวันหนึ่งเรามีโอกาสได้สามารถนำสิ่งไอเดียที่เราไปเจอมารวมถึงพี่สาวของผมด้วยนะครับที่ร่วมอยู่ในโปรเจกต์นี้ครับก็ ก็นำมาสร้างสรรค์แล้วก็เผยแพร่กับทุกคนได้ลองชิมลองทานกันครับ
เห็นว่าช่วงเจ็ดเดือนนี้คือแบบหนักมาก
ชื่อร้าน
ใช่กินหนักมากพวกอะไรเนี่ย
หนักกินหนักกว่า
ครับผมก็เออก็เป็นช่วงที่หนักเหมือนกันเพราะว่าสาขาเนี้ยเป็นสาขาที่แปดแล้วคือระหว่างนี้เราก็เร่งทำสาขาให้หลากหลายที่เพื่อไปหลาย
อ่า
ๆ พื้นที่มากขึ้นนะอยากให้คนได้ลองทานขนมของเรามากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็ค่อนข้างหนักแล้วก็วันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งที่ดีใจมากๆนะแล้วก็รู้สึกหายเหนื่อยเหมือนกันพอได้พอเห็นทุกคนโพสต์อาหารเมนูใหม่ๆแล้วบอกอร่อยแล้วก็แบบชอบชื่นชอบในเมนูที่เราคิดสรรขึ้นมาเลย
พี่วินครับสาขานี้มันมีความ
แล้วคุณแบ่งเวลายังไงอ่ะ
สาขานี้มันมีความพิเศษยังไงอ่ะ
อะไรนะ
สาขานี้มันมีความพิเศษยังไง
สาขานี้มีความพิเศษเยอะมากครับ คือเริ่มจากเมนูก่อน ซึ่งตอนนี้เรามีเมนูมากกว่า แปดสิบ เอส เค ยู แล้วก็คือแบบรวมรสชาติอื่นด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็มากกว่า แปดสิบ รายการแล้วครับ ซึ่งที่เนี่ยพิเศษมากที่จะมีเมนูเป็นแบบพิเศษ dessert plate นะครับที่มันมีทั้งหมด เจ็ด เมนูเลยที่ทำให้คนแบบเสิร์ฟเป็นจาน เพราะว่าก่อนหน้านี้เราจะขายมาการองเป็นกล่องอย่างเดียวอะไรอย่างเงี้ยครับ อันนี้ก็มีเสิร์ฟเป็นจานแล้วก็จะมีกาแฟด้วยที่ผมไป ไม่เป็นไรครับพี่ผม
ไม่เป็นไรค่ะ
<laughs> พี่ผมไปร่ำเรียนมา เราไปเรียนทำกาแฟมากับพี่สาวด้วยแล้วจริงมีพี่ฮีทไปแอบเรียนด้วยกับผมครับผมก็ก็มาทำคิดเมนูกันแล้วก็เอามาใส่ในร้านให้ทุกคนได้ลองชิมกัน
เดี๋ยวนะคุณไปเรียนทำกาแฟมาเลยเหรอ
ใช่ไปเรียนทำกาแฟมาเลย เพราะว่าก่อนหน้านี้คือต้องบอกว่าร้านไม่เคยมีกาแฟมาก่อน เราเริ่มจากมาการองที่เป็นขนมอย่างเดียวไม่เคยมีเครื่องดื่มอะไรอย่างเงี้ยครับเราก็เลยรู้สึกว่าเออถ้าเกิดว่าเรามาทำ permanent store เนี่ยเราควรจะมีเมนูเครื่องดื่มที่แบบครบรูปแบบรวมถึงกาแฟด้วยครับเราก็ไปเรียนรู้สรรหาเมล็ดว่าเมล็ดยี่ห้อไหนดีของ corn soup มีทั้งทีรามิสุชีสเค้กอะไรต่างๆก็อยากให้ทุกคนแบบลองชิมครับ
อย่างพี่วินเองตั้งใจอยากเปิดกี่สาขาเหรอคะอันเนี้ยที่แบบ
จริงๆน่าจะสักสองพันสาขา
โอ้
ทั่วโลกไปเลย
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะสองพันสาขาภายในปีเดียว
อาหารเหรอ
โอ้เร็วไปนะ
อันนี้คือพูดอันนี้ตั้งใจจริงๆหรือ
ทำไม่ทัน พูดไปก่อนพูดไปก่อน
เออหลายคนเลยสงสัยว่าเป็นพ่อค้าขนมหวานแต่ทำไมเราไม่เห็นอ้วนเลย
ทำไมไม่อ้วนเหรอครับ
ทั้งที่เราเออทั้งที่เราก็ชิมเอง
ก็คือเราไม่กินอย่างอื่นเลยกินแต่ขนมร้านเรา
อ๋อแสดงว่าจะพูดว่า
อ๋อแปลว่าขนมร้านเราไม่อ้วน
ร้านเรากินเราไม่อ้วน
กินแล้วไม่อ้วนเหรอ
เหรอ ไม่แต่ว่าคือ
ไม่เราคือเราเราชิมแต่ว่าบางทีเราแบบเราชิมอย่างเงี้ยเราก็ไม่ได้กินหมดทั้งชิ้นอะไรอย่างเงี้ยครับเราก็แบบ
ขออนุญาตถามนะว่าลงทุนไปเท่าไหร่สำหรับสาขา
นิดนึง
สาขา
นี้ลูกรัก
โอ้ ก็ก็หลายล้านครับหลายล้านครับหลายล้าน หลายล้าน
หลายล้านหลายล้าน
หลายล้านหลายล้าน
ใช่ก็เป็นสาขาที่เราลงทุนเยอะที่สุดแล้วด้วยครับก่อนหน้านี้จะเป็น Pop-up Store ที่ยังไม่ได้มี seating แบบเต็มรูปแบบขนาดนี้แล้วอันนี้ก็จะเป็น permanent store ที่แรกแล้วก็จะมี seating แบบเต็มรูปแบบรวมถึงเครื่องดื่มกาแฟและเครื่องเครื่องดื่มอื่นๆอีกมากมาย
ถ้าอย่างเงี้ยทุ่มเทขนาดเนี้ยแล้วความคาดหวังของสาขานี้มันขนาดไหนคะเพราะมันห้างเปิดใหม่ด้วยอะไรอย่างเงี้ย
ครับก็คาดหวังครับก็คาดหวังแต่ว่าก็รู้สึกว่าอยากทำออกมาให้ดีที่สุดแล้วก็เป็นอีกโปรเจกต์หนึ่งที่เราใช้เวลานานมากๆเราใส่ใจรายละเอียดจริงๆแล้วก็อย่างที่กว่าที่ทุกคนจะได้เห็นรูปแบบร้านแบบนี้คือเราแก้มาไม่รู้เป็นสิบกว่ารอบกว่าแบบจะออกมาเป็นในแบบที่เราชอบมากจริงๆรวมถึงเมนูต่างๆด้วยที่เราสร้างสรรค์ที่คุณหมิงสร้างสรรค์ออกมาให้เป็นรูปแบบนี้คือใช้เวลาผ่านกระบวนการมาแบบโหหนักหน่วงมากครับ
พี่วินทุ่มงบทุ่มงบประมาณไปเยอะไหมกับร้านนี้
เยอะมากครับก็เป็นหลักล้านครับเป็นหลักล้านหลายล้านครับผมก็ก็เป็นอีกหนึ่งโปรเจกต์ที่เรารู้สึกว่าอย่างที่บอกเราตั้งใจกับมันมากๆครับผมแล้วก็อยากให้ทุกคนได้มาลองชิมได้มาลองสัมผัสบรรยากาศของร้านรูปแบบของ Souri ที่ก่อนหน้านี้เป็นออนไลน์อย่างเดียวที่ทุกคนสั่งออนไลน์แต่ว่านี่จะเป็นออฟไลน์เทุกคนสามารถมามามี sense feeling มาสัมผัสบรรยากาศต่างๆได้ครับ
แต่เจ็ดเดือนที่ที่คุณบอกคุณทำร้านเนี้ยคุณก็ทำงานอื่นด้วย
ใช่ก็ทำงานอื่นด้วยครับก็จริงๆก็ต้องขอบคุณทีมของ Souri ด้วยนะครับคือไม่ใช่แค่ตัวผมเองหรือว่าตัวคุณหมิงเองแต่ว่าทีมทุกคนเลยก็คือช่วยกันอย่างหนักหน่วงเหมือนกันว่ากว่าจะให้ร้านนี้ออกมาเป็นรูปแบบนี้ทุกคนก็ช่วยกันประสานงานช่วยกันคิดช่วยกันออกไอเดียต่างๆ
แฟนๆมาร้านเนี้ย
ในฐานะนักธุรกิจคิดว่าใช้เวลานานไหมในการคืนทุน
ใช้เวลานานไหม
เออในฐานะนักธุรกิจจะคิดว่าใช้เวลานานไหมในการคืนทุนสำหรับร้านนี้
ใช้เวลานานไหมสำหรับเตรียมตัวร้านนี้เหรอครับ
เออ
ก็
สำหรับการสำหรับการ
แค่คืนทุนนะคะ
การคืนทุนน่ะ
อ๋อ
เออเออ
โอ้โห
โอ้ก็จริงๆก็ ก็คำนวณไว้หลายรูปแบบว่าถ้าเกิดว่า worst case จะเป็นยังไงหรือว่า best case มันจะเป็นยังไงอะไรครับแต่ว่าก็รอดูแต่ว่าหลักๆคือรู้สึกว่าแค่ทุกคนมาทานแล้วชอบใน product ของเราอร่อยกับสินค้าที่แบบเราตั้งใจจะทำนะคุณหมิงตั้งใจทำก็เราทั้งสองคนแล้วก็ทีมงานของเราก็จะดีใจและภูมิใจมากๆ
แฟนๆที่มาร้านจะมาได้เจอเจ้าของร้านบ้างไหมจะแวะมาแวะเวียนมาบ่อยแค่ไหน
น่าจะแวะมาบ่อยครับเพราะว่าใกล้ใกล้ตึกด้วยใกล้แกรมมี่ด้วย
ถามวินหรือถามพี่อีท ถามวินหรือถามพี่อีท
ครับรวมถึงพี่ๆก็จะมาบ่อยด้วยเพราะว่าใกล้ตึกแล้วพี่ๆแบบเวลาเลิกงานอะไรเงี้ยก็มากันได้
เตรียมเตรียมเตรียมขึ้นแท่นแบบว่าเออ
แล้วอย่างตอนเนี้ยค่ะช่วงเป็นช่วงเทศกาลแล้วเนอะจะมีเมนูสำหรับเทศกาลแบบ celebrate อะไรไหม
มีครับก็คือตัวพระเอกของเราคือมาการองนะครับก็จะมีรสชาติที่มันเป็นที่
สั่งมาเจ็ด
relate กับตัวคริสต์มาสนะครับไม่ว่าจะเป็นโทนสีหรือว่ารสชาติต่างๆอะไรอย่างเงี้ยครับก็จะเข้ากับธีมรวมถึง
ซื้อน้ำตาล
packaging design ก็สามารถนำเป็นของเขาเรียกว่าของขวัญให้กับท่านอื่นได้ด้วยครับ
ว่าปีใหม่นี้ก็เหมาะเลย
เหมาะมากครับเหมาะมาก
ไม่งั้นพี่ถามมันในแง่ของเป็นนักธุรกิจวินจริงจังกับตรงนี้แค่ไหนกับธุรกิจใหม่กับและธุรกิจที่มันจะเกิดขึ้นในอนาคต
จริงจังครับจริงจังคือด้วยความที่เราก็ชอบสายธุรกิจอยู่แล้วนะครับแล้วก็ที่บ้านที่ครอบครัวก็ทำธุรกิจมาอยู่แล้วนะครับแล้วก็ค่อนข้างมีประสบการณ์จากคุณพ่อค่อนข้างเยอะอะไรเงี้ยเราก็จะปรึกษากันที่บ้านคุยกับท่านค่อนข้างบ่อยนะครับก็รู้สึกว่าก็เป็นอีกหนึ่งอย่างที่เราอยากทำออกมาให้ดีที่สุดครับ
เตรียมขึ้นแท่นเลยค่ะ ซี อี โอ อายุน้อยร้อยล้านค่ะ ไปเลยอ่
อ่
โอ้ย
าร้อยล้านพันล้านเนาะ
มันมันก็ถึงมานานแล้วไม่ใช่เหรอ
โอ๊ย
โอ้ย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 โอเค
บวกเพิ่มมาอีกอ่า
อ่ะเดี๋ยวงั้นเดี๋ยวนะเมื่อกี้บอกว่าร้อยล้านก็คือต้องแบบว่าเป็นเป็นซี อี โออายุน้อยหมื่นล้านอย่างเงี้ยเหรอ
อายุน้อยหมื่นล้าน
เราเราคิดใหญ่ไว้ก่อนเราคิดใหญ่ไว้ก่อนเราเป็นหมื่นล้าน
พันล้านสองพันสาขา อ่า
โอ้ครับ
โอเค
สาธุครับ
อันอันนี้คือเป็นแผนที่ถ้าอนาคตมันไปถึงได้ก็ยินดีใช่ไหม
ใช่ครับก็ก็อยากทำจริงๆคือเรามี plan ที่เราอยากจะเปิดเป็น permanent store ในต่างประเทศให้ได้อะไรครับเราอยากจะนำขนมฝีมือคนไทยออกไปให้แบบว่าต่างชาติได้ลองชิมแล้วก็ลองทานกัน
เดี๋ยวนะแปลว่าคือวินมองการไกลมากกับ
ฝันเธอยิ่งใหญ่มากเลยนะวิน เออทำไมเรามองการไกลขนาดนั้นไป
ใช่ใช่
go inter ระดับโลกเลย
เพราะเรารู้สึกว่าจริงๆตอนนี้ market ของไทยมันมี potential มากๆที่เราสามารถนำพาผลิตภัณฑ์ต่างๆหรือว่าแม้กระทั่งวงการบันเทิงของไทยอะไรอย่างเงี้ยครับก็ยกระดับมาอีกขั้นหนึ่งแล้วผมรู้สึกว่าเรามีโอกาสอีกมากมายที่เราสามารถจะไปถึงเส้นนั้นได้อะไรอย่างเงี้ยครับก็อยากจะไป
อย่าง
อย่างชื่อเสียงของวินมันมีส่วนช่วยไหมทำให้การทำธุรกิจง่ายขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
วิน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 
เออก็ต้องยอมรับว่ามีส่วนช่วยจริงๆครับก็แต่ว่าคือสุดท้ายธุรกิจจะดำเนินต่อไปได้หรือไม่ได้ก็อยู่ที่ตัว Product อยู่ที่ Service ต่างๆ ของตัวธุรกิจนั้นด้วยไม่ได้เกี่ยวกับตัวผมอย่างเดียว
วินทำเป็นทุกอย่างเหรอคะขนมเออขนมที่อยู่
นอก นอกจากชิมแล้วเออทำเป็นไหม
เกือบทุกอย่าง
ในร้าน
ทำเองทำเป็นเหรอ
ทำเอง
ทำทำบ้างครับทำบ้างพอรู้ขั้นตอนคร่าวๆแต่ว่าคนที่จะดูคุม production ทั้งหมดเนี่ยคือคุณหมิงพี่สาวของวินเอง
อ่ะเอาไม่งั้นถ้าพี่ถามว่า
คุณหมิงก็จะรู้ทุกทุก process
ให้วินทำวินทำเมนูไหนได้ที่คล่องที่สุดที่รู้สึกว่า
<laughs> ผมว่าน่าจะไอศครีม เพราะว่า
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะทำอะไรนะ
โอ้
ไอศครีม
ทำอะไรนะ
เออมันยากอยู่นะ
ไอติม เพราะว่าจริงอ่ะตอนที่
ได้มันต้อง
ช่วงช่วงโควิดอะ
อ่า
ผมไปเรียนทำไอศครีมมาที่ตอนนั้นออกมาเป็นแบรนด์เวลาโต้
ไฟในนี้
อ่า
ตอนนี้เนี่ยเวลาโต้ Souri รวมกันแล้ว ก็คือเป็น
อ่า
Souri อย่างเดียวเลยครับ ก็คือเวลาไอศครีมของเวลาโต้เนี่ยก็จะถูกมาอยู่เป็นภายใต้ Souri ทั้งหมดเลยครับ ซึ่งเอ่อรสชาติที่คิดออกมาของเวลาโต้เนี่ยก็คือผมเป็นคนคิดเอง แล้วเป็นคนแบบปั่นไอศครีมเอง
ก็คือเป็นรสชาติเมธวินเลยนะ
เดี๋ยวนะ
ใช่ <laughs> รสชาติของตัวเอง
เพราะเมื่อก่อนก่อนก่อนหน้านี้วินบอกว่าทำที่ครัวที่บ้าน
ใช่ครับ
ตอนนี้มันคือมันใหญ่มาถึงขนาดเป็น
เป็นโรงงานแล้วดิ
ตอนนี้ก็จะมีห้องผลิตครับ ก็มีก็เป็นก็ไม่ได้ขนาดแบบโรงงานใหญ่ขนาดนั้น ก็มีพื้นที่พอสมควรที่สามารถผลิต แล้วก็กระจายไปทุกสาขาได้ ใช่
อ่ะสุดท้ายแล้วพี่วินฝากสาขาที่แปด
ได้เลยครับ ก็ฝากด้วยนะครับผมกับสาขาที่ แปด นะครับที่ EMSPHERE นะครับของ Souri นะครับผมมีหลายเมนูนะครับที่เป็นที่นี่ที่แรกเลยนะครับ ผมก็อยากให้ทุกคนเนี่ยมาลองชิมลองทานกันนะครับ ผมรับรองว่าชื่นชอบมากแน่นอนครับ
เอเรียบร้อยครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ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 